นี่ค่ะแหลมทองนะคะเวลากัดเต็มๆสวยมากนะคะอันนี้ใบขาดไปนิดนึงนะคะนี่ค่ะอันนี้เป็นแม่พันธุ์เขานะคะ สีก็จะออกชมพูเลยถ้ากัดเต็มนะคะ อันนี้จะเป็นสาวเมืองสิงห์นะคะนี่ค่ะยิ่งโตยิ่งสวยนะคะไม้ตัวนี้เวลากัดเขาก็จะกัดออกชมพูนะคะสาวเมืองสิงห์ตอนนี้ก็มีต้นลูกกำลังออกนะคะใครสนใจก็มีแบ่งต้นละห้าสิบเท่านั้นค่ะเดี๋ยวหนูเอาให้ชมนะคะสำหรับสาวเมืองสิงห์นะคะ นี่สีสวยมากนะคะ อันนี้ก็จะเป็นบวรรัตนโกสินทร์นะคะ ก็จะเป็นลักษณะไม้ใบยาวนะคะยิ่งโตจะยิ่งยาวค่ะตอนเด็กกับใบจะเป็นแบบนี้นะคะ ป้อมๆหน่อยนะคะจะยังไม่ยาวขนาดนี้แต่พอได้ฟอร์มโตเต็มที่นะคะนี่เลย นะคะกัดแบบว่าใบยาวแล้วก็มีเม็ดจะเป็นขีดๆนะคะสำหรับบวรรัตนโกสินทร์นะคะไม้ตัวนี้นะคะสวยมากก็ตอนนี้น่าจะมีแบ่งไซส์หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะสำหรับไม้เก่าบวรรัตนโกสินทร์ค่ะ แล้วก็ข้างๆกันนี่แอบเห็นนี่อันนี้ก็จะเป็น ไม้ตระกูลเดียวกับฮกหลงนะคะชื่อว่าสยามนนทเขตนะคะสยามนนทเขตไม้ตัวนี้ตอนเด็กเขียวนะคะพอโตมาก็จะกัดแบบนี้นะคะสีสวย นี่ค่ะอันนี้จะเป็นชมพูทวีปนะคะชมพูทวีปนี่เขาจะเป็นไม้ป้ายชมพูนะคะป้ายด้วยแล้วก็กัดสีด้วยนะคะนี่ค่ะอันนี้เป็นต้นแม่พันธุ์นะคะสำหรับชมพูทวีปค่ะสวยมาก หัวใจมังกร อันนี้ไก่แก้วมาลายทองนะคะตอนนี้ก็ยังมีสี่นิ้วแบ่งต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะเวลากัดนี่เขากัดได้สวยมากนะคะสีแจ่ม นี่ค่ะอันนี้คือบัวสวรรค์นะคะจะเห็นได้ว่าต้นเขาไม่สูงนะคะเป็นฟอร์มสวยๆ นี่นะคะแม่เขาเพิ่งฟื้นนะคะนี่เขาเป็นไม้ป้ายนะคะแต่ถ้าบัวหิมะเนี่ยจะไม่ป้ายนะคะเลิศมงคลนะคะกระถางละแปดสิบนะคะอันนี้ก็จะเป็นโทนแดงนะคะ อันนี้เผื่อท่านใดชื่นชอบนะคะอันนี้คือพญาเสวตแต่เป็นฟอร์มกอเลยนะคะนี่ค่ะ อันนี้ขออยู่ที่กระถางละหกสิบบาทนะคะฟอร์มนี้มีอยู่สองกระถางเท่านั้นค่ะ เป็นไก่แก้วมาลัยทองฟอร์มสองต้นคู่นะคะตอนแรกหนูเห็นใบดกนึกว่ามีหลายต้นนะคะมีแค่สองต้นแต่ใบดกๆนะคะ นี่ใครรับนะคะกระถางมีกระถางเดียวนะคะฟอร์มต้นคู่อันนี้ขอหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะคุ้มมากปกติหนูแบ่งอยู่ที่ต้นละร้อยนะคะนี่ค่ะอันนี้จังหวัดกระบี่นะคะอันนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทเป็นใบกลมสีชมพูนะคะนี่ค่ะ ก็จะเป็นไม้ตามหานะคะสำหรับจังหวัดกระบี่ค่ะนี่เป็นบางใหญ่นะคะบางใหญ่ให้ไปอยู่ที่กระถางละแปดสิบบาทนะคะตัวนี้บางใหญ่ค่ะ นี่ค่ะอันนี้ลูกไม้ม่วงชมพูนะคะอันนี้อยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะดาบซามูไรนะคะต้นละแปดสิบบาทนะคะเป็นไผ่ใบยาวนะคะ อันนี้จะเป็นเมืองใหม่นะคะเมืองใหม่ ต้นละแปดสิบบาทนะคะสำหรับเมืองใหม่ค่ะเนี่ยค่ะอันนี้เป็นลูกไม้นะคะใบเขาจะเล็กๆนะคะใบไม่โตนะคะ นี่อันนี้ขออยู่ที่ราคาเจ็ดสิบบาทนะคะเป็นไม้เมล็ดที่หนูผ่ามาแล้วนะคะแล้วก็ตอนนี้นิ่งแล้วนะคะขอเป็นรหัสจอจานละกันนะคะนี่ค่ะ ผ่ามาแล้วสีสวยเหมือนแม่เขาเป๊ะเลยอันนี้จะเป็นปราสาททองนะคะปราสาททองนี่ อันนี้อยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะปราสาททองนะคะ อันนี้ใบแข็งมากนะคะยอดอัศวินนะคะยอดอัศวินอันนี้ให้ไปต้นละหกสิบบาทนะคะสีจะเริ่มกัดมาแล้วนะคะใบแข็งก้านแข็งค่ะอันนี้ศิลาหุ้มทองแอบติดด่างชมพูมาด้วยนะคะต้นนี้ขออยู่ที่ราคาแปดสิบบาทนะคะสำหรับศิลาหุ้มทองต้นนี้ค่ะอันนี้ณเมืองนนท์นะคะณเมืองนนท์ด่างสวยนะคะณเมืองนนท์ก็จะเป็นไม้คู่ฝักกับปานีล้อมเพชรนะคะอันนี้ณเมืองนนท์ให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่ค่ะสวยมากอันนี้คือใบล่าสุดเขานะคะ อันนี้เรียกทรัพย์นะคะเรียกทรัพย์ต้นละแปดสิบบาทนะคะก็จะเป็นไม้ใบกลมนะคะโทนเข้มต้นไม่สูงด้วยนะคะอันนี้อันนี้จะเป็นวิษณุกรรมประสิทธิ์นะคะไม้โทนแดงนะคะวิษณุกรรมประสิทธิ์ขออยู่ที่ต้นละเก้าสิบบาทนะคะก็จะเป็นไม้เก่านะคะก็อันนี้ไก่นะคะไก่แก้วสวรรค์นะคะอันนี้กัดหน้าเร็วมากนะคะกัดมาแล้วอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะไก่แก้วสวรรค์ค่ะอันนี้จะเป็นชายชนนะคะต้นละหกสิบบาทนะคะสำหรับชายชนไซส์นี้ค่ะ ก็จะป้ายมาแล้วเหมือนกันนะคะนี่ค่ะอันนี้เป็นลูกไม้นะคะหนูแพ็คคู่ให้คนละโทนสีกันนะคะใครรับลูกไม้แพ็คคู่คู่นี้ขออยู่ที่ราคาเอาไป เก้าสิบเก้าบาทนะคะเป็นคู่เลยเขาไม้แก้วนะคะอันนี้กระถางละหนึ่งร้อยนะคะก็จะกัดสีมาแล้วด้วยนะคะกัญญาวัชระนะคะอันนี้ก็จะเป็นไม้ป้ายนะคะ นี่อันนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะกัญญาวัชระป้ายชมพูนะคะ อันนี้จะเป็นไก่ตัวงามนะคะไก่ตัวงามต้นละสามสิบห้านะคะอันนี้ก็จะกัดหน้ามาแล้วด้วยนะคะอันนี้บอนเก่านะคะต้นละสามสิบห้าบาทนะคะใครสนใจก็ยังสามารถสั่งได้นะคะเป็นบอนเก่าที่ไม่ทราบชื่อนะคะพื้นจะออกน้ำตาลเลยแล้วก็เม็ดอ่าเป็นทีๆในทั่วใบเลยนะคะที่คำพรนะคะอันนี้ให้ไปเก้าสิบบาทเป็นไม้ฟอร์มเตี้ยเหมือนกันนะคะที่คำพรค่ะ นี่นะคะ สีจะออกชมพูนะคะ หัวใบจะออกเปื่อยๆเขียวหน่อยนะคะ อันนี้เป็นเมืองนครชุมแบบไม่ป้ายนะคะ ไม่ป้ายขออยู่ที่ราคา สี่สิบ นะคะ เมืองนครชุมไม่ป้ายค่ะ บ่อเงินนะคะ บ่อเงินนี่บางท่านก็เรียกบ่อเงินบ่อทองนะคะ พื้นเขาจะเป็นสีขาวนะคะ บ่อเงิน อันนี้ให้ไปต้นละห้าสิบบาทค่ะ อันนี้บางแก้วนะคะ สีชมพูสวยสดมากนะคะ อันนี้นะคะเขาจะเป็นไม้เก่านะคะ ชื่อว่าบางแก้วนะคะ คนละตัวกับธาตุบางแก้วนะคะ บางแก้วเฉยๆนะคะ อันนี้ก็ใครรับนะคะ วันนี้หนูมีมาแบ่งหนึ่งต้นนะคะ ขออยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนี่ค่ะม่วงมงคลนะคะ ม่วงมงคล อันนี้ต้นละอ่าไซส์นี้ให้ไปห้าสิบบาทนะคะ กัดมาม่วงมาเลยนะคะ นี่จะเป็นอภิมหึมามหาเศรษฐีนีนะคะ นี่สีจริงสีสวยมากนะคะ แล้วแต่เป็นฟอร์มไม้ไม่สูงด้วยนะคะ อันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะ ชื่อค่อนข้างยาวนะคะ อภิมหึมามหาเศรษฐีนีค่ะ อันนี้จะเป็นนางสวาหะนะคะ ต้นละหกสิบบาทนะคะ เขาเริ่มกัดสีมาแล้วด้วยนะคะจันฉายนะคะ อันนี้กระถางละห้าสิบนะคะสำหรับจันฉายก็จะเป็นข้างในชมพูเลยนะคะ อันนี้จะเป็น เพชรชมพูนะคะกัดสีชมพูตามชื่อเขาเลย เพชรชมพูให้ไปต้นละห้าสิบนะคะ ก็จะเป็นไม้กัดสีนะคะ อันนี้เป็นทองพันช่างนะคะ ทองพันช่าง นี่ให้ไปอยู่ที่แปดสิบบาทนะคะ ทองพันช่างก็จะเป็นไม้ออกทรงใบยาวนะคะ เป็นไม้เก่า อันนี้เริ่มกัดลายมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ไม้เก่านะคะ เป็นไม้ป้ายด้วยนะคะ ก้านจะออกแดงๆ อันนี้ชื่อว่ามหาราชนะคะ มหาราช นี่ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ต้นละเก้าสิบบาทนะคะ มหาราชค่ะ อันนี้จะเป็นเก้าแต้มนะคะเก้าแต้มให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะสำหรับเก้าแต้มค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ ให้ไปอยู่ที่อ่าห้าสิบบาทแล้วกันนะคะ เป็นโทนเข้มหลังเต่านะคะ มนสวรรค์นะคะ ต้นละสามสิบห้าบาทนะคะสำหรับมนสวรรค์ค่ะ อันนี้สร้อยสังวานนะคะ ไม้โทนแดงแดงเงาเงาด้วยนะคะ อันนี้ให้ไปต้นละอ่าหกสิบบาทนะคะสร้อยสังวานค่ะ นี่นะคะ ไม้ตามหานะคะ หน้านี้แดงเงาเลยยักษ์ตีเมฆนะคะ ต้นละหกสิบบาทนะคะสำหรับยักษ์ตีเมฆลายก็เริ่มขึ้นมาแล้วด้วยนะคะอันนี้ เทพเทวฤทธิ์นะคะ เทพเทวฤทธิ์ก็จะเป็นไม้ป้ายนะคะ ให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยบาท อันนี้ก็ป้ายมาแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเปาบุญจิ้นนะคะ เปาบุญจิ้น ไม้เก่าโทนแดงนะคะ พื้นเนี่ยตอนเด็กจะแดงแบบทั้งใบเลยนะคะ แล้วพอโตมาสักหน่อยหนึ่งนะคะ ก็เริ่มมีจุดขึ้นแล้วนะคะอันนี้ให้ไปแปดสิบบาทนะคะ เปาบุญจินค่ะ อันนี้หัวใจมังกรนะคะ ต้นนี้นะคะ ใครรับหนูขออยู่ที่ราคาเจ็ดสิบบาทนะคะ เหลืออยู่ต้นเดียวค่ะ หัวใจมังกรจะเป็นไม้กัดแดงนะคะ อันนี้เพชรคุ้มนะคะ เพชรคุ้ม นี่ให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับเพชรคุ้มสีแจ่มสวยนะคะอันนี้นี่ค่ะ นี่ค่ะเจอฮกหลงหนึ่งต้นนะคะต้นละห้าสิบบาทนะคะมีแบ่งต้นเดียวค่ะ นี่ค่ะอันนี้เพชรเจ็ดสีนะคะอันนี้ก็ด่างกระจายเลยนะคะ นี่ให้ไปอยู่ที่ราคาเก้าสิบบาทนะคะต้นนี้เพชรเจ็ดสีค่ะไก่เมรีนะคะไก่เมรีอันนี้กระถางละห้าสิบบาทนะคะสำหรับไก่เมรีกัดหน้าเรียบร้อยค่ะอันนี้เขาจะกัดเร็วนะคะสาวเมืองสิงห์นะคะอันนี้ต้นละห้าสิบบาทนะคะเป็นไม้กัดสีนะคะตอนเด็กเขาก็จะออกเขียวเลยนะคะแต่พอโตกัดชมพูสวยมากนะคะชนิดนี้นี่ค่ะสาวเมืองสิงห์นะคะ ประชานะคะประชาอันนี้ต้นละแปดสิบบาทนะคะโทนสีหวานเลยกระดูกขาวนะคะไก่ฮาวายนะคะอันนี้ให้ไปต้นละห้าสิบบาทนะคะสำหรับอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในตับไก่เหมือนกันนะคะข้างกลางจะขาวแล้วก็กัดส้มๆค่ะเจ้าสาวนะคะให้ไปเก้าสิบบาทนะคะสำหรับเจ้าสาวค่ะ เขื่อนสิริกิติ์นะคะอันนี้ให้ไปห้าสิบบาทนะคะข้างในชมพูข้างนอกขอบเขาจะออกเปิดนะคะอันนี้ค่ะมีชื่อว่าเขื่อนสิริกิติ์นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะตะวันชิงภพนะคะ นี่ อันนี้ให้ไปต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะตะวันชิงภพนี่จะเป็นไม้ที่หูเกยกันหูชิดกันเลยนะคะกันหาชาลีนะคะอันนี้ ต้นละเจ็ดสิบนะคะกันหาชาลีจะเป็นไม้เก่านะคะสีสวยค่ะอันนี้เนี่ยค่ะอันนี้ไม้เหลืองอีกชนิดหนึ่งนะคะเหลืองทุ่งรัตนานะคะให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะเหลืองทุ่งรัตนาค่ะอันนี้เทพบุตรนะคะเทพบุตรนี่ป้ายมาแล้วด้วยนะคะอันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะเป็นไม้หายากนะคะเป็นบอนใบกลมชื่อเทพบุตรค่ะไก่สมพงษ์นะคะไก่สมพงษ์นี่ค่ะอันนี้ให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับไก่สมพงษ์ลายเขาเริ่มขึ้นมาแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นเทราปตีนะคะเริ่มเปิดด่างมาแล้วด้วยนะคะอันนี้อยู่ที่เก้าสิบบาทนะคะเทราปตีค่ะ อันนี้ขุนสีโคชคงนะคะเขาจะเป็นไม้กัดสีนะคะ นี่อันนี้อยู่ที่สามสิบห้าค่ะทรงใบยาวนะคะ หนุมานหาวนะคะอันนี้ไม้เก่าหายากแล้วนะคะกำลังสวยเลยให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะหนุมานหาวค่ะ อันนี้ม่วงมหาการนะคะกระถางละเก้าสิบบาทนะคะสำหรับม่วงมหาการก็สีแจ่มนะคะอันนี้อันนี้จะเป็นปิ่นลัดนะคะปิ่นลัดต้นละแปดสิบบาทนะคะสำหรับปิ่นลัดนี่เขาพื้นขาวเม็ดแดงมาแล้วนะคะแต่ว่าข้างในเนี่ยกัดชมพูได้อีกนะคะลายสือไทยนะคะอันนี้เป็นไซส์สี่นิ้วนะคะลายสือไทยนี่ลายเขาจะขึ้นมาตั้งแต่เด็กเลยนะคะอันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะสำหรับลายสือไทยค่ะอันนี้ไซส์สี่นิ้วค่ะ นี่จะเป็นไม้เหลืองนะคะเหลืองศึกษาศาสตร์นะคะอันนี้ให้ไปอยู่ที่กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะเหลืองศึกษาศาสตร์ค่ะนี่ค่ะอันนี้เป็นเจ้าชายมาวินนะคะเจ้าชายมาวินนี่จะเป็นไม้หายากนะคะไม่ค่อยมีจำนวนที่เราเห็นบ่อยๆจะเป็นองค์หญิงทอฝันนะคะนี่สำหรับวันนี้หนูมีมาแบ่งหนึ่งต้นนะคะอันนี้ขออยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเจ้าชายมาวินค่ะนี่ค่ะอันนี้ก็สีสวยลักกี้นะคะลักกี้ อันนี้ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะกัดสีมาแล้วทรงใบเขาจะเรียวยาวกระดูกขาวนะคะหมอปริญญานะคะอันนี้ไซส์สี่นิ้วนะคะเป็นหมอป้ายนะคะอันนี้ต้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะรามสูรนะคะอันนี้ก็จะเป็นไซส์สี่นิ้วนะคะเริ่มกัดสีมาบ้างแล้วนะคะอันนี้ให้ไปต้นละแปดสิบบาทเป็นไม้ใบยาวนะคะกัดสีสวยค่ะเวลาโตขึ้น นี่นะคะรามสูรค่ะอันนี้ไม้ฟอร์มเตี้ยนะคะแต่ใบดกๆนะคะอันนี้คือที่คำพรนะคะที่คำพรต้นละเก้าสิบบาทนะคะสำหรับที่คำพรนี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นพลอยชมพูนะคะต้นละห้าสิบบาทค่ะพลอยชมพูสีสวยนะคะอันนี้แล้วก็เม็ดเนี่ยเขาจะเป็นเม็ดเล็กๆนะคะกระจายทั่วใบเลยอันนี้เป็นเบอร์หนึ่งนะคะออกชมพูอมม่วงนะคะเบอร์หนึ่งให้ไปอยู่ที่ราคาเจ็ดสิบบาทนะคะเขา จะออกสีแล้วก็มีเม็ดแล้วนะคะอันนี้เป็นดารานพรัตน์นะคะกำลังสวยเลยนะคะอันนี้ต้นละหนึ่งร้อยบาทเป็นไม้ป้ายนะคะใบแข็งค่ะนี่นะคะดารานพรัตน์ นะคะอันนี้คือหน้าต้นฉบับเลยนะคะป้ายสวยๆเลยนะคะอันนี้มีจำนวนแบ่งนะคะด้านหลังนี่ก็จะเป็นดารานพรัตน์ทั้งหมดเลยอันนี้ตับจังหวัดนะคะจังหวัดลำพูนนะคะใบกลม ให้ไปต้นละแปดสิบบาทนะคะจังหวัดลำพูน ปีกินนรีนะคะอันนี้ต้นละหกสิบนะคะเป็นไม้ทรงใบเป็นเอกลักษณ์นะคะใบยาวค่ะปีกินนรีอันนี้ก็จะเป็นภูพิงนะคะเมื่อวานพาไปชมต้นแม่มานะคะสำหรับภูพิงอันนี้ให้ไปต้นละห้าสิบบาทนะคะสำหรับภูพิงก็จะเป็นไม้เก่านะคะโทนเขาจะออกสีหวานๆเลยม่วงมงคลนะคะนี่อันนี้น่าจะเป็นไม้ม่วงรุ่นแรกๆเลยนะคะท่านใดสนใจหนูขออยู่ที่หกสิบบาทนะคะสำหรับม่วงมงคลค่ะไม้โทนม่วงไก่ฟ้าพญาลอนะคะอันนี้ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะกัดหน้ามาเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะอันนี้พออยู่รวมกันก็สวยนะคะอันนี้คือสาวลับแลนะคะสาวลับแลนี่อันนี้ไซส์นี้จะอยู่ที่หกสิบบาทนะคะเดี๋ยวหนูหยิบให้ชมค่ะนะคะสาวลับแลนะคะฟอร์มไม่สูงค่ะ นี่นะคะต้นละหกสิบค่ะ นางจามเทวีนะคะอันนี้ต้นละห้าสิบบาทนะคะเขาจะเป็นพื้นแดงค่ะไก่แก้วมาลายทองนะคะอันนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับไก่แก้วมาลายทองก็เริ่มกัดสีกันมาแล้วนะคะนี่ค่ะ หน้าสวยนะคะ ไก่ตัวงามนะคะ กัดหน้าแล้ว อันนี้ก็ต้นละสามสิบห้านะคะ หน้าเขาก็จะออกพื้นเขียวอ่อนนะคะ แล้วกัดออกส้มๆค่ะโฉมปานนะคะโฉมปานอันนี้ให้ไปกระถางละ อ่าหกสิบบาทนะคะสำหรับโฉมปานนะคะ ก็จะเป็นไม้ที่ทรงใบสวยมากนะคะ เหมือนหยดน้ำใบโพนะคะ แล้วก็จะมีเม็ดแดงขึ้นนะคะ นี่จะมีสองต้นด้วยนะคะ ในกระถาง นี่ค่ะอันนี้ก็ลูกไม้เหลืองเหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นในชมพูเม็ดขาวรอบๆนะคะอันนี้มีต้นเดียวนะคะอันนี้ขอหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ นะคะสาวโพธารามเขาจะกัดมาเรื่อยๆนะคะ เป็นไม้กัดสีขาวนะคะ วันเสาร์นะคะ ตับวันค่ะ ใบกลมนะคะสำหรับวันเสาร์จะออกเป็นโทนน้ำตาลนะคะ อันนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทค่ะม้าเฉียวนะคะม้าเฉียวอันนี้ให้ไปต้นละขออยู่ที่หกสิบบาทนะคะม้าเฉียวค่ะใบผิวๆเลยนะคะอันนี้ไม้กาบค่ะชื่อว่าพญามุจรินนะคะเขาจะกัดสีเป็นสีชมพูนะคะไซส์นี้ให้ไปราคากระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะพญามุจลินค่ะอันนี้ขวัญสิรินะคะต้นละแปดสิบบาทนะคะสำหรับขวัญสิรินี่ค่ะอันนี้ปีกหงนะคะเริ่มกัดสีมาแล้วต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะเดี๋ยวหนูให้ชมต้นแม่นะคะเพราะว่าเขากัดสีได้อีกนะคะอันนี้เห็นกัดแดงๆมาเนี่ย พื้นสีเขียวเนี่ยเดี๋ยวเขากัดอีกนะคะอันนี้ให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะเดี๋ยวหนูให้ชมต้นแม่อีกทีหนึ่งนะคะ นี่ค่ะอันนี้ฮองเฮานะคะฮองเฮาให้ไปอยู่ที่ต้นละหกสิบบาทนะคะสำหรับฮองเฮาค่ะสบายนางฟ้านะคะอันนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทเขาก็เริ่มกัดสีมาแล้วนะคะสบายนางฟ้าก็จะเป็นกัดออกโทนชมพูค่ะอันนี้ก็จะเป็นไม้ใบกลมนะคะเขามีชื่อว่าฉัตรทินกรนะคะอันนี้เวลาโตเนี่ยเขาจะเปิดด่างมานะคะ ฉัตรทินกรให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยนะคะอันนี้ อันนี้เป็นเศรษฐีสุพรรณแต่อันนี้หน้าเขาจะไม่ชมพูนะคะ นี่ ก็อันนี้หนูให้ไปอยู่ที่ต้นละอ่าสามสิบห้าบาทละกันนะคะ แก้วมังกรนะคะแก้วมังกรต้นละห้าสิบนะคะสำหรับแก้วมังกรก็จะเป็นไม้ออกเปิดนะคะม่วงจรัสสกุลนะคะอันนี้ก็จะเป็นไม้โทนม่วงใบเขาจะหยิกๆเหมือนช่อดอกไม้เลยนะคะอันนี้ให้ไปต้นละห้าสิบบาทค่ะนางวิชุดานะคะอันนี้ก็จะเป็นตับรามเกียรติ์เหมือนกันนะคะนางวิชุดาไซส์นี้ขออยู่ที่หกสิบบาทนะคะนี่ค่ะ กัดลายแล้วนะคะนี่ค่ะนี้องค์หญิงเตือนตาเตือนใจนะคะกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะลายเขาก็จะออกแดงๆเปิดๆแบบต้นแม่แล้วนะคะตัวนี้ก็จะมีจำนวนอยู่นะคะใครสนใจสามารถสั่งได้ค่ะองค์หญิงเตือนตาเตือนใจนะคะ กัดจุดแดงๆค่ะ นี่ค่ะอันนี้จะเป็นองค์หญิงเตือนตาเตือนใจนะคะเขาเป็นไม้ที่สวยมากนะคะเขาจะออกเปิดๆแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ก็วันนี้มีสี่นิ้วมาแบ่งนะคะอยู่ที่ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะเดี๋ยวหนูพาไปชมสี่นิ้วด้วยนะคะอันนี้พามาชมแม่พันธุ์ก่อนนะคะองค์หญิงเตือนตาเตือนใจค่ะจะเป็นไซส์ต้นใหญ่เลยนะคะนาลีบูรพาไซส์นี้จะอยู่ที่แปดสิบบาทนะคะสังเกตได้ว่าพื้นเขียวนะคะเริ่มจะมีกัดสีมาแล้วนะคะตรงที่ป้ายก็จะป้ายชมพูแจ่มๆแบบนี้เลย เจอนกสดายุอยู่หนึ่งต้นนะคะอันนี้ขอหกสิบบาทนะคะนกสดายุก็อยู่ในตับรามเกียรติ์เช่นเดียวกันนะคะทรงใบเป็นเอกลักษณ์มากเลยนางมัสซีนะคะต้นนี้มีไซส์เดียวนะคะนี่ อันนี้ขอหนึ่งร้อยบาทสีเริ่มกัดชมพูมาแล้วนะคะนางมัสซีค่ะ อันนี้เป็นใบหอกนะคะเผื่อใครชื่นชอบใบหอกใบไผ่ก็จะเป็นที่ฮอตฮิตนะคะในปีนี้นี่ค่ะ สีจะออกไปทางข้างในดำๆขอบเขียวนะคะต้นนี้ขออยู่ที่หกสิบบาทนะคะ นี่ค่ะหนูขอเรียกหอกดำเขียวแล้วกันนะคะอันนี้กำลังจะกางใบนี่จะเป็นลาหูอมจันทร์นะคะเดี๋ยวหนูพามาชมตอนเขาแบบกัดเต็มอีกทีนึงนะคะอันเนี้ย นี่ค่ะรอเขากางสุดๆก่อนนะคะอันนี้ไม้กาบนะคะชื่อว่ากาบวิรัญญานะคะ กาบสวยมากนะคะอันนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะกาบวิรัญญาค่ะชมพูทวีปนะคะต้นนี้เริ่มกัดสีมาแล้วนะคะตรงเขียวๆแล้วก็ปลายด้วยนะคะต้นนี้ขอหนึ่งร้อยบาทนะคะสวยมาก นี่นะคะการแข็งค่ะ แหลมทองนะคะแหลมทองอันนี้ก็จะเป็นไม้เก่าเหมือนกันนะคะต้นละห้าสิบบาทนะคะจะเริ่มกัดสีกันมาแล้วนะคะเดี๋ยวหนูให้ชมเวลากัดเต็มนะคะสวยมากนะคะนี่ค่ะ อันนี้เป็นเพชรไพรินนะคะสีหวานมาเลยโทนจะออกชมพูนะคะอันนี้ให้ไปกระถางละห้าสิบบาทนะคะเพชรไพรินสมประสงค์นะคะสมประสงค์อันนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะสมประสงค์ค่ะจังหวัดระยองนะคะอันนี้ก็จะเป็นตับ จังหวัดนะคะเป็นไม้ป้ายไม่กี่ตัวนะคะตับตับจังหวัดนี้จะมีแบบป้ายแล้วก็แบบใบกลมนะคะอันนี้จังหวัดระยองไม้ป้ายสีสวยมากอันนี้ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะอันนี้นพเก้านะคะนพเก้าให้ไปอยู่ที่ราคากระถางละอันนี้ขออยู่ที่แปดสิบบาทนะคะนพเก้านี่จะเป็นไม้ด่างไม้ป้ายนะคะเวลาโตใบผิวๆสีก็จะเข้มขึ้นอีกนะคะอันนี้โชคล่ำซำนะคะนี่ต้นนี้ก็ด่างมาแล้วนะคะอันนี้ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะโชคล่ำซำค่ะ อันนี้จะเป็นรหัส เอ หกหก นะคะเป็นพื้นออกชมพูเปอะๆนะคะ หัวใบจะออกเปลือกขาวเขียวหน่อยนะคะสีสวยอันนี้ให้ไปต้นละห้าสิบนะคะเป็นลูกไม้นะคะรหัส เอ หกหก ค่ะทองประกายแสดนะคะอันนี้ต้นละห้าสิบนะคะสีจะออกแสดๆส้มๆนะคะนี่ค่ะอันนี้จะเป็นเพชรมณีนะคะเพชรมณี ก็จะเป็นไม้กัดสีนะคะเขาจะกัดสีชมพูนะคะกัดได้ทั้งใบเลยแล้วก็อันนี้เป็นไม้ใบแข็งนะคะนี่ นะคะอันนี้คือต้นแม่เขานะคะเพชรมณีตอนเด็กๆใบจะมาสีเขียวก่อนเลยนะคะ แล้วก็ค่อยๆกัดมานะคะสำหรับเพชรมณีนี่เขาก็จะเป็นไม้ที่ถ้าแก่ตัวนี่เขาจะมีหูใต้ใบด้วยนะคะ หูก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวหนูพาไปชมนะคะต้นลูกจะมีแบ่งอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะ อันนี้เป็นไม้โทนแดงนะคะ แดงเงาเลยอันนี้คือชนะมารนะคะชนะมารให้ไปอยู่ที่กระถางละแปดสิบบาทนะคะน่าจะออกแดงเลยทั้งใบนะคะแดงเงาเงาต่อไปนะคะอันนี้เป็นฟ้าสางนะคะไม้สีเปิดนะคะสังเกตได้ว่าแต่ละใบไม่เหมือนกันเลยนะคะเขาจะไล่สีนะคะ นี่อันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะมีชื่อว่าฟ้าสางค่ะจันฉายนะคะต้นละห้าสิบบาทนะคะจันฉายก็จะเป็นพื้นขาวในชมพูค่ะอันนี้พวงซับนะคะ พวงซับให้ไปแปดสิบนะคะอันนี้ก็จะเป็นไม้ออกโทนส้มๆด้วยนะคะบวรรัตนโกสินทร์นะคะต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะนี่ค่ะบวรพื้นเขาจะขาวนะคะ พญาพันวังนะคะอันนี้ต้นละสี่สิบบาทนะคะพญาพันวัง อันนี้เป็นบุษรินแผงนะคะบุษรินแผงอันนี้ก็จะเป็นพื้นออกเปอะแล้วก็เม็ดแดงนะคะท่านใดสนใจนะคะอันนี้ขออยู่ที่ต้นละสี่สิบบาทนะคะบุษรินแผงนี่ค่ะอันนี้ไม้ป้ายนะคะเท้ามหาพลนะคะ นี่อันนี้จะป้ายสวยนะคะแล้วก็เป็นหนึ่งในไม้หายากเหมือนกันเพราะว่าเขาอยู่ตับปกติเราจะเห็นบ่อยๆนี่จะเป็นเท้าฮีรันเท้าจันทชนนะคะเท้ามหาพลจะไม่ค่อยเห็นนะคะนี่เผื่อใครสะสมนะคะตับนี้อันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะเท้ามหาพลค่ะพญาขอมนะคะอันนี้ต้นละแปดสิบบาทนะคะบางท่านก็จะเรียกขอมดำนะคะอันนี้ตัวแท้เลย อันนี้ก็จะเป็นไม้สีสวยนะคะลายออกศิลปะเลยอันนี้ชื่อทองเนื้อเก้านะคะทองเนื้อเก้าให้ไปต้นละแปดสิบบาทนะคะสำหรับทองเนื้อเก้าค่ะนี่ค่ะได้แล้วนี่นะคะอันนี้คือแก้วโกเมนนะคะตอนนี้ยังมีแบ่งนะคะสี่นิ้วอยู่ที่เจ็ดสิบบาทเท่านั้นนะคะแก้วโกเมนเป็นไม้เก่านะคะโทนจะออกแดงนะคะเนี่ยค่ะ ดาราสวรรค์นะคะดาราสวรรค์อันนี้เป็นไม้ที่ใบจะออกอ่าเขาเป็นคลื่นๆหน่อยนะคะสวยมากอันนี้ให้ไปต้นละแปดสิบนะคะดาราสวรรค์เดี๋ยวพื้นเขาจะกัดออกสีชมพูเปิดได้อีกนะคะตอนเด็กๆก็จะออกขาวๆเขียวๆก่อนนะคะ พันดาวนะคะ พันดาวจะอยู่ที่ราคาแปดสิบบาทนะคะ พันดาวจะเป็นพื้นขาวเม็ดแดงนะคะ แล้วก็เวลาโตขึ้นนะคะ เขาจะกัดออกพื้นชมพูด้วยนะคะ หลวงปู่ขาวนะคะ หลวงปู่ขาว อันนี้ก็เป็นไม้ เขาเรียกไม้กัดสีนะคะ หัวใบเขาจะเป็นสีชมพูนะคะ พื้นกัดขาว อันนี้ให้ไปกระถางละหนึ่งร้อยนะคะ หลวงปู่ขาว สวยมากค่ะ อันนี้ อันนี้คือขวัญดาวนะคะ ขวัญดาวก็จะให้ไปเจ็ดสิบบาทนะคะ ขวัญดาวเป็นไม้ใบดกนะคะ เป็นพื้นเขียวนะคะ แล้วก็เม็ดแดงๆค่ะ อันนี้ลูกไม้ผสมพรพะล่วงนะคะ สีเขาจะออกเป็นสีน้ำตาลนะคะ เวลาโตสีจะเพิงๆหน่อยนะคะ ออกเปลือกอันนี้ให้ไปต้นละหกสิบบาทนะคะ ลูกไม้ผสมพรพะล่วงค่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็นนำโชคนะคะนำโชค อันนี้ให้ไปต้นละอ่าเก้าสิบบาทนะคะสำหรับนำโชคจะเป็นบอนใบกลมนะคะนี่ค่ะอันนี้จะเป็นหลวงปู่อ่ำนะคะเขาเริ่มกัดมาแล้วนะคะ หลวงปู่อ่ำนี่เวลาโตกัดสวยนะคะ อันนี้ให้ไปต้นละหกสิบบาทนะคะ เริ่มกัดสีมาแล้วเขาจะกัดออกชมพูขาวนะคะ สุวรรณภูมินะคะ ต้นละห้าสิบบาทนะคะ เป็นไม้เก่านะคะ โทนออกแดงค่ะ อันนี้ไก่เศรษฐีนะคะ ไก่เศรษฐี นี่ อันนี้หนูให้ไปหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะคะสำหรับไก่เศรษฐีกัดหน้ามาเรียบร้อยนะคะ อันนี้จะเป็นองค์หญิงธัญฉัตรนะคะ องค์หญิงธัญฉัตรให้ไปต้นละ อันนี้ขอหนึ่งร้อยบาทนะคะ มีต้นเดียวนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นในสีแดงนะคะ ทรงใบจะออกรีๆนะคะนี่ค่ะอันนี้หนุมานเชิญธงนะคะ มีหัวแล้วเหมือนกันนะคะ ต้นนี้ขอหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะคะหนุมานเชิญธงค่ะ นี่ค่ะ อันนี้รามสูรนะคะ เวลากัดสวยมากนะคะ อันนี้เป็นไม้กัดสีใบยาวนะคะ อันนี้เป็นพระยานาคราชนะคะ นี่ไม้กาบนะคะ ทรงเขาจะชูช่อเลย อันนี้ต้นละห้าสิบบาทนะคะสำหรับพระยานาคราชค่ะ มนชาละวันนะคะ อันนี้กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ มนชาละวันค่ะ เพชรมณีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไม้เขียวนะคะ ตอนเด็กเขียวเลยสนิทเลยนะคะ แล้วก็เขาจะกัดมาเรื่อยๆนะคะ เป็นไม้กัดสีค่ะ ก็เดี๋ยวจะกัดชมพูนะคะ ไซส์นี้จะอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะ เพชรมณีค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็สวยนะคะ ใครชอบเม็ดแจมๆนะคะ อันนี้ชื่อว่าขุมทองนะคะ ขุมทอง ให้ไปต้นละหนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับขุมทองค่ะ จังหวัดสงขลานะคะ สงขลาให้ไปแปดสิบบาทนะคะ เดี๋ยวเขาจะกัดสีมาอีกนะคะสำหรับจังหวัดสงขลานะคะ เขาจะเป็นไม้ใบกลมตับจังหวัดค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสุดอลังการนะคะ สุดอลังการ อันนี้ให้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะนี่สุดอลังการค่ะ เดี๋ยวคอยดูตอนโตใบใหญ่มากนะคะสำหรับไม้ชนิดนี้ แล้วก็เม็ดเขาจะมีสองสีนะคะนี่ นี่ค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้น้ำตาลกระดูกดำนะคะ นี่ก็จะเข้มๆนะคะ สวยมาก อันนี้ให้ไปต้นละห้าสิบนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สีสวยมากนะคะ ลูกไม้ชนิดนี้หนูผสมมาจากมิตรไมตรีนะคะ แล้วก็ผ่ามานิ่งแล้วนะคะ ข้างในออกสีแดงขอบเขียวนะคะ ใบสวยเป็นชั้นดีมากเลย อันนี้ให้ไปเจ็ดสิบบาทนะคะ หนูขอให้เป็นรหัสเบอร์เก้าค่ะ ลูกไม้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะ วันนี้นะคะก็เดี๋ยวจะพาไปชมบอนสีสวยๆหลากหลายสายพันธุ์เช่นเดิมนะคะ อันนี้ที่เห็นอยู่หน้ากล้องนี่จะเป็นแม่พันธุ์ของไก่แดงนะคะ นี่ค่ะ ไก่แดงนี่เขาเป็นไม้กัดสีนะคะ โอเค เดี๋ยวพาไปชมต้นลูกด้วยนะคะสำหรับไก่แดง ก็ท่านใดสนใจไม้พันธุ์ไหนนะคะ สามารถจดชื่อจดสายพันธุ์นะคะ โทรหาหนูได้ที่เบอร์โทร ศูนย์หกสี่ สองแปดสอง สี่สามหกสาม ได้เลยนะคะ มีเก็บเงินปลายทางเนี่ยค่ะ ขวัญดาวนะคะ ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะ พื้นเขาก็จะกัดสีมาเรื่อยๆเลย